มังสระนังคัจฉามิ สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปา สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุ
ทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาสมาสิรังวิโสทะเย ตัสสะภะคะวะโต อะระหังสา อิติปิ ระทิสันทา ยปฏิปัน ปะ ปุริสาบุคลาเอสเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสา นธรรมโนสาเวสุงยามา ทังสุตวาเน มานรติเทวาสันธรรมโนสาเวสุงเนมา ในช่วงค่ำของวันนี้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ต่างได้ร่วมกันมา ในการน้อม ระลึก แสดงออกถึง ความกตัญญูกตเวทิตา ซึ่งทางวัดของเรานั้นได้ และมีทุกเดือน ถือว่าท่านสาธุชนทั้งหลาย การที่มีการจัด งานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง กันนั่งบริเวณณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งได้ทราบว่า จะมีความเจริญในข้างหน้า ถ้าหากว่าผู้นำพามีกำลังธรรม และมีบรรดากำลังด้านพ่อผู้ใหญ่ทั้งสามหมู่ท่านผอท่านคุณพ่อนาวาเอกวิเศษสำราญคุณพ่อสันปัทมาลิสาหรือ พ่อบ้านสะพานเมืองคุณตาคุณยายชาวบ้านโบทุกเกวียนทั้งสามหมู่บ้าน
ครับได้ นะครับประจำที่ด้านหน้าหอเรือนไฟ เพื่อที่จะได้ นำไฟ นะครับซึ่งเป็นไฟจากบุญบารมีของทางด้าน หลวงปู่พระครูถาวรศิลวัฒน์หลวงปู่พระครูถาวรชัยวัฒน์ได้จุดยังหอเรือนไฟแห่งนี้ครับขอให้ท่านได้ นะครับค่อยๆหรี่ไฟลงนะครับไฟทุกดวงภายในบริเวณงานครับ ทุกองค์ ไฟทุกดวงของน้องได้ชม นะครับ ความสวยงามของหอเรือนไฟ จากบุญบารมี ของพี่น้อง ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์รูปแบบไหนนั้น อีกสักครู่ท่านจะได้ชมหอเรือนไฟแห่งนี้ ด้วยความตระการตาครับ พันกว่าดวงครับพี่น้อง รอบด้านบนนั้น ดอกไม้ ถวายบูชาที่คุณ อย่างหาที่สุดไม่ได้ เดินท่วมนองสองตลิ่ง แม่น้ำนิ่งเงาสะท้อน ย้อนแสงจันทร์ ในช่วงนี้ท่านประธานในพิธีได้ จุดไฟตะไลม้า นะครับเพื่อร่วมถวายเป็นพุทธบูชา ด้วยความเคารพนะครับ
นี่แหละจังให้ไล่สะเก็ดข้าวออกแน่นอน เอาวันนี้ไฟมาแล้วไฟจากเรือใหญ่มาแล้ววัน
มาแล้วครับขออนุญาตท่านประธานครับขออนุญาตท่านประธานสักครู่ครับไปแล้วครับไฟมาพระท่านครับฝั่งโน้นเรียบร้อยแล้ว นะครับระวังศีรษะท่านด้วยนะครับด้านบนครับเรียนเชิญท่านประธานครับด้านหน้าหอเรือนไฟครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานท่านสศิธรด้วยนะครับท่านสิริพันธ์ท่านเลขาแสงชัยท่านผู้นำของเราครับ
ยันโอ โพธิยามุเลสังกยานันนันทิวันตโน เอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเลนะพลันทิต ปทาวิโภคะเล โอทานา มังปเนเตเตปทาเชนาปทา ทา เชเน สา
เอา นะครับจากแต่ครับ
ที่ผมในอำเภอภูเขียวก็ ขอชื่นชม แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเราที่ได้กรุณาจัดงานประเพณีลอยกระทง ซึ่งถือว่าเป็นการจัดภายใต้การถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระพันปีหลวงของเราด้วย ที่สำคัญขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกๆคนนะครับครับโชคดีนะครับ สวัสดีครับ
ลอยกระทง คติทาง ฮินดูพราหมณ์ก็คือบูชาแม่พระคงคาคติทางพุทธคือบูชารอยพระพุทธบาทห้าร้อยที่พระพุทธเจ้าเพิ่นได้
คุณพระสงฆ์องค์เจ้าผู้ถือของอันเลิศว่าจะ กับถึงคุณผู้พ้องขอประนมไว้เหนือเกตผู้บรร ปนปัวอุปตากขี่และเงียวพระในเมียงถนอมเลี้ยงจนใหญ่มา
ร่วมกัน
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
นะ
โม ตัสสะ พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
มะยัง อิมานิ
อิมานิ
ปฏิเปนะ
ปฏิเทนะ
อภูสัง
โพธิเนชิตัง
มุนิโน
พุริโม
อัควลัญชัง
อัควนันทัง
อภิปูเชมะ
อภิปุเรมะ
รัตตัง
อีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุ
ในแม่น้ำและนาทานที่โน่น
ในแห่งน้ำ ณ นาทานที่โน่นประทีปนี้
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญ
ร่วมกับขอขมาสายน้ำพระแม่คงคา และ ร่วม นะครับเป็นเรื่องที่อยู่ นะครับอ่ากระจายกันไปนะพี่น้องกระจายกันไป นะครับ ทุ่งน้อยเพื่อปักเกิดขึ้น ลอยลวงลอยลองลำท่าไหล ลอยกระทงองค์ ขอให้ความมาลงลอยจงลอยลำ พวกเฮาชาวไทยได้กราบไหว้แม่คงคา ทุกคนบูชาผู้คาทุกแห่งคุณ ขอให้ความบรรลุ ทุกคนเด้อ เอาอีพ่อแม่ พ่อขาวแม่ขาวเฮา อธิษฐานจิตเนาะ นะครับแกะเป็นตัวเลขตัวเลขตัวไหนพี่น้องแกะเบิ่งเอาเด้อ ตอนนี้กระทง น่าจะหมดแล้วครับเหลือเฉพาะ ลอยกระทงเนาะยี่สิบบาทเนาะผู้สาว